เรียนคณะกรรมการทุกท่าน ดิฉัน นางสาว Nasrin Masamaeng ปัจจุบันกำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 แผนการเรียนวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์ โรงเรียนสายบุรีอิสลามวิทยา อำเภอสายบุรี จังหวัดปัตตานีค่ะ สำหรับดิฉัน วิชาชีพพยาบาลเป็นอาชีพที่มีคุณค่าและน่ายกย่องมากค่ะ เพราะพยาบาลคือผู้ที่คอยดูแลและอยู่เคียงข้างผู้ป่วย ทั้งในด้านร่างกายและจิตใจ เป็นอาชีพที่ต้องใช้ทั้งความรู้ ความอดทน และความเมตตาในเวลาเดียวกัน ดิฉันมองว่าพยาบาลไม่ได้ทำหน้าที่เพียงแค่ให้การรักษาเท่านั้น แต่ยังเป็นผู้ที่ให้กำลังใจ เป็นที่พึ่งของผู้ป่วยและครอบครัวในช่วงเวลาที่ยากลำบากค่ะ พยาบาลคือคนที่คอยอยู่เคียงข้างเสมอ และเป็นเหมือนแสงเล็กๆ ที่ช่วยเติมความหวังและพลังใจให้ผู้ป่วยได้ก้าวผ่านช่วงเวลานั้นไปได้ นอกจากนี้ดิฉันยังได้มีโอกาสไปฝึกประสบการณ์ที่โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชสายบุรี ซึ่งเป็นประสบการณ์ที่มีคุณค่าและน่าประทับใจมากค่ะ ตอนแรกดิฉันรู้สึกทั้งตื่นเต้นและเกร็ง เพราะเป็นครั้งแรกที่ได้อยู่ในสภาพแวดล้อมของการทำงานจริง แต่เมื่อได้สังเกตและช่วยพี่ๆ พยาบาล ทำให้ดิฉันได้เรียนรู้หลายๆ อย่าง ทั้งการวัดสัญญาณชีพ การสื่อสารกับผู้ป่วย การทำงานร่วมกันเป็นทีม รวมถึงการมีความรับผิดชอบในหน้าที่ของตนเองค่ะ สำหรับดิฉัน พยาบาลคือแบบอย่างของคนที่มีจิตใจอย่างงดงาม อาชีพนี้เต็มไปด้วยความหมายและความเสียสละ และทำให้ดิฉันเชื่อว่าการดูแลผู้อื่นด้วยหัวใจ คือสิ่งที่ทำให้โลกใบนี้อบอุ่นมากยิ่งขึ้นค่ะ ขอขอบคุณค่ะ